สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมกอล์ฟท่านสินวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถกระบะนะครับผม Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผมคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะก็คือกระจังก็จะดีไซน์เดิมแหละแต่มีการตกแต่งให้มันดูสวยขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามชมกันว่าเจ้ากระบะคันนี้จะน่าซื้อน่าครอบครองน่าใช้งานมากแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่น Minor Change มีเพิ่มออปชันมีเพิ่มการตกแต่งเข้ามานะครับผมเดี๋ยวดูในคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามของตัวรถคันนี้นะครับผมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะก็จะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดคันนี้กันก่อนนะครับผมคันนี้ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus เกียร์ธรรมดานะผมปีโมเดลของเขาคือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมแต่ว่าจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะก็คือตัวรถเนี่ยผลิตมาในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าลูกค้าไปซื้อและจดทะเบียนเนี่ยในปี สองพันสิบแปด นะครับผม ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลนะเป็นรถกระบะที่เน้นใช้งานเป็นหลักเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นคือ J Plus นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ออปชั่นแบบว่าโบราณโบราณนะออปชั่นค่อนข้างที่จะทันสมัยนะเดี๋ยวเรามาตามชมกันทีละส่วนนะครับผมเริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะฮะในส่วนของภายนอกด้านหน้านะผมด้านหน้าเนี่ยดีไซน์จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับผมสำหรับรุ่นตัวต่ำนะแต่ถ้ารุ่นตัวสูงจะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือในส่วนของ กระจังด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้าจะมีการทำสีนะครับเป็นสีดำเงานะฮะทำให้มันดูดุขึ้นนั่นเองนะผมแต่ว่าดีไซน์ก็คือดีไซน์เดิมนะคือก่อนหน้านี้จะเป็นโครเมียมใช่ไหมเป็นโครเมียมแล้วตรงกลางเป็นโครเมียมด้านนะฮะแต่พอมัน minor change ปุ๊บทำตรงกลางให้เป็นสีดำเงาซึ่งมันดูดุขึ้นแน่นอนนะผมและยังเพิ่มการตกแต่งที่ด้านล่างตรงนี้นะผมมีลิ้นสเกิร์ตด้านล่างมาให้ที่ด้านหน้านะครับอันนี้คือการตกแต่งของรหัส minor change นะคือมีการเพิ่มในส่วนของการตกแต่งให้ดูสวยขึ้นน่าซื้อน่าใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมช่องดักลมก็เป็นสีดำด้านธรรมดานะ กรอบไฟตัดหมอกนะครับกรอบไฟตัดหมอกก็มีการดีไซน์ใหม่นะผมแต่ในรหัสรุ่น J Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะแต่ว่าการดีไซน์ของกรอบตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยไฟหน้านะผมเป็น multi reflector ธรรมดาก็คือหลอดไส้ธรรมดานั่นเองนะครับไม่มีพวก Bright Xenon หรือว่า Daytime Running Light อะไรแต่อย่างใดนะเป็นหลอดไส้ธรรมดาทั้งโคมเลยนะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมแน่นอนว่ารหัสรุ่น J Plus มาพร้อมกระทะล้ออยู่แล้วพร้อมฝาครอบล้อนะฮะอันนี้คือปกตินะครับผมท่านใดที่อยากจะเท่อยากจะ ดูดีขึ้นก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเอานะครับผมยางที่สวมใส่อยู่เนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะเนี่ยยางปี สองพันสิบเก้า นะผมสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นยางที่สภาพยังค่อนข้างดีอยู่นะ ขนาดยางก็คือ สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า อาร์ สิบหก นะครับผมเป็นกระทะล้อขนาด สิบหก นิ้วนะฮะถ้าจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็เปลี่ยนได้นะแล้วแต่ชอบเลยนะครับชอบลายไหนชอบลายก้านยกชอบลาย ที อี อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้ครับตามแล้วแต่ชอบนะถ่ายขึ้นมาที่ด้านบนนะครับผมมีการตกแต่งกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะฮะส่วนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะในรุ่น J Plus มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอันนี้ดีนะฮะอันนี้ดีมากนะครับผมมือจับประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ดูเท่นะฮะไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นแล้วจะเป็นสีดำด้านนะเป็นโครเมียมมาให้เลยนะเว้ยเอออันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมการตกแต่งด้านข้างก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็จะเป็นแบบโครเมียมซะส่วนใหญ่เนาะนี่คือในส่วนของด้านข้างสีสันนี่คือสภาพเรียบร้อยมากๆมาดูด้านท้ายกันต่อครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมบันไดท้ายไม่มีนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นตัวต่ำนะครับไม่ใช่ Prerunner นะ Prerunner ก็จะมีบันไดข้างมีกันชนด้านหลังที่เป็นบันไดนะในรุ่นตัวต่ำจะไม่มีนะครับผมจะมีแค่มือจับประตูที่ตกแต่งด้วยโครเมียมมาแล้วก็โลโก้ต่างๆนะฮะติดคำว่า Toyota Hilux Revo นะครับผมก็มีไฟตรงนี้นะฮะ เป็นไฟสะท้อนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นแถบสะท้อนแสงธรรมดาไม่ใช่ไฟเบรกดวงที่สามแต่อย่างใดนะฮะด้านท้ายก็จะล้นๆอย่างนี้ออปชั่นไม่มีอะไรมากส่วนพื้นปูกระบะนะครับผม นี่พื้นปูกระบะสภาพสวยงามมากนะผมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยข่วนอะไรแต่อย่างใดนะผมท่านใดที่จะซื้อไปใช้งานซื้อไปขนของซื้อไปใช้ในครอบครัว อะไรต่างๆเนี่ย กระบะคันนี้คือเหมาะสมมากนะเพราะว่าราคาไม่สูงมากนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและได้รถปีใหม่ๆด้วยนะครับผมเป็นรถสี่ประตูนะฮะสามารถที่จะนั่งโดยสารโดยที่ไม่อึดอัดคับแคบจนเกินไปแล้วก็สามารถที่จะขนของได้ด้วยนะฮะเป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลายประเภทมากๆนะผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมนี่คือในส่วนของภายนอกนะครับผมเดี๋ยวส่วนต่อไปไปดูภายในกันครับ ก่อนที่เราไปชมภายในของตัวรถนะฮะเรามาดูการใช้งานของเบาะแถวที่สองก่อนนะครับผมในส่วนของเบาะแถวที่สองเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันจะมีตัวพวกแม่แรงพวกเครื่องมือต่างๆที่เอาไว้ใช้ถอดล้อเวลาฉุกเฉินใช่ไหมมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเก็บได้เรียบร้อยมากคือยกเบาะขึ้นมานะฮะแล้วก็เอาไว้เนี่ยเกี่ยวกับหัวหมอนนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของพวกแม่แรงเครื่องมือต่างๆใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันมีข้อด้อยอย่างหนึ่ง พอเราวางล็อกลงไปใช่ไหมแล้วถ้าไม่มีใครนั่งเว้ยเวลาเราขับอ่ะมันจะสั่นอย่างนี้ เห็นป่ะ มันจะมีเสียงสั่นอย่างนี้คือมันล็อกไม่แน่นนะฮะมันล็อกไม่แน่นอันนี้คือจุดด้อยจุดหนึ่งของ Revo รุ่นนี้เลยนะคือเวลาล็อกเนี่ยเบาะแถวสองมันไม่แน่นนะครับเวลาเราขับใช้งานเวลาไปถนนที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่อ่ะมันจะมีเสียงดังรบกวนนะฮะอันนี้คือลองตัดสินใจกันดูนะแต่ถ้าความเรียบร้อยในการเก็บของอ่ะโอเคมันเรียบร้อยเพราะว่ามันเก็บใต้เบาะใช่ไหมอ่าแต่ทีเนี้ยพอมันล็อกลงมาอย่างเงี้ยมัน มันมีเสียงมันมันง้องแงงมากเลยนะอันนี้คือต้องเอ่อขอขอตินะอันนี้ขอตินะครับผมอ่าเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ชมกันนะฮะ ในส่วนของการนั่งโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าคือถ้านั่งเดินทางเดินทางยาวๆนะอาจจะต้องแวะพักกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวพนักพิงเนี่ยองศามันไม่ค่อยดีมันค่อนข้างที่จะชันนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยหลังมันจะตรงๆหน่อยนะผมถ้าเรานั่งเดินทางไกลๆเนี่ยอาจจะเมื่อยหลังนะฮะอาจจะเมื่อยหลังได้แล้วก็ตัวที่รองนั่งเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีและ slope ดีนะฮะ slope กำลังพอดีเลยแต่ว่า มันก็ยังมีพื้นที่ตรงช่องว่างตรงตรงเนี่ยต้นขาตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าเวลาเรานั่งขาจะค่อนข้างชันวิธีแก้ก็คือตูดถัดลงไปหน่อยนะครับมันก็จะสบายขึ้นแล้วก็นั่งประมาณเนี้ยเออมันก็จะนั่งสบายขึ้นนะแล้วก็หัวหมอนสามารถปรับสูงต่ำได้นะผมแล้วสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีที่พักแขนให้นะฮะ มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ตรงนี้ถือว่า ดีมากเลยดีมากอันนี้ชมนะฮะอันนี้ขอชมเลยนะครับผมมีมือจับมือโหนให้ด้านบนนะฮะสองฝั่งซ้ายขวานะผมเอาไว้พยุงตัวนะผมกันเวียนหัวเวลาเราเดินทางนะครับผมคนขับก็ไม่รู้ว่าขับยังไงแล้วมีที่พยุงนี่ก็ถือว่าดีนะมีที่เกี่ยวของสัมภาระด้านท้ายนะครับผมเนี่ยหลังเบาะตรงนี้ นะก็สามารถที่จะซื้อกับคงกับข้าวมาเกี่ยวได้นะครับผมรับน้ำหนักได้สองกิโลกรัมนะซ้ายขวานะครับปลั๊กชาร์จแบตต่างๆไม่มีนะครับผมไม่มีปลั๊กชาร์จแบตด้านหลังให้แผงประตูเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นมีกระจกไฟฟ้าให้ทั้งสี่บานนะครับนี่เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะตรงเนี้ยเออโอเคออปชั่นถือว่าไม่ได้ขาดไม่ได้เกินอะไรมากนะสำหรับด้านท้ายนะครับผมก็ประมาณนี้นะการนั่งโดยสารเนี่ยก็ลักษณะประมาณนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคอนโซลด้านหน้านะครับผมขอพามาดูแผงประตูก่อนนะฮะแผงประตูของ Toyota Revo เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่ใช่ไหมมันจะมีในส่วนของบุผ้าและบุนุ่มมาในส่วนของที่พักแขนตรงนี้นะฮะเป็นผ้านะวัสดุค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะฮะคือตัดเย็บมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำให้ในส่วนของสวิตช์กระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยขึ้นลงออโต้เอออันนี้ดีนะฮะอันนี้มีออปชั่นออโต้มาให้ที่ฝั่งคนขับกระจกมองข้างปรับองศาไฟฟ้าและยังพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยนะครับมีปุ่มพับเก็บให้นะฮะถือว่าดีมากๆเป็นออปชั่นที่ต้องมีนะฮะรถทั่วไปถ้าถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ต้องมีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมีพับเก็บไฟฟ้ามาให้ถือว่าดีมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้าแล้วนะครับผมด้านหน้าของ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า สปีดนะยังไม่ใช่หก สปีดนะฮะผมยังใช้เกียร์รุ่นเก่าอยู่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยวัสดุการตกแต่งก็จะเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะฮะก็คือพลาสติกขึ้นรูปเน้นทนทานนะฮะเน้นทนทานไม่เน้นหรูหราอะไรนะครับก็จะเน้นในส่วนของการดูแลรักษาที่ง่ายๆอายุการใช้งานที่ยาวนานนั่นเองนะผมแล้วก็ไม่ค่อยมีตกแต่งพวกความหรูหราอะไรมากก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสีดำด้านนะฮะจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะผมตามขอบวิทยุต่างๆเนาะอ่ะทีนี้เรามาชมออปชันกันบ้างนะผมในส่วนของ ระบบรักษาความปลอดภัยกันก่อนนะฮะ ในรุ่นเริ่มต้นของ REVO เนี่ยให้ระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานมานะครับผมจะไม่ได้เหมือนกับตัวท็อปๆอย่างรุ่น E อย่างรุ่น G นะอ่ามันก็จะเป็นแค่ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับยังไม่มีรอบคันนะเป็นแค่คู่หน้าเฉยๆนะครับผมในส่วนของระบบเบรกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะก็จะมี เอ บี เอส ปกติทั่วไปนะครับผมก็เป็นพื้นฐานของรถยนต์นั่นแหละที่มันต้องมีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น front แบบใหม่นะจะเป็น front ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีบลูทูธให้นะมีบลูทูธให้นะสามารถรับสายโทรศัพท์ได้จากปุ่มตรงนี้นะฮะไม่มีที่พวงมาลัยนะเวลาจะรับสายต้องกดปุ่มที่หน้า front เครื่องเล่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นวิทยุที่ ให้ เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัยหน่อยนะฮะแต่ก็ยังน้อยไปนิดนะครับผมยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมแต่ดีไซน์ก็ดูสวยดีนะแล้วก็ขอบตกแต่งด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศซึ่งเป็นแบบอนาล็อกนะฮะก็ปรับองศาปรับทิศทางลมต่างๆก็จะเป็นแบบหมุนบิดเอานะฮะเร่งน้ำยาแอร์ก็เป็นแบบหมุนบิดไม่มีลมร้อนนะไม่มีฮีเตอร์นะครับผมมีปลั๊ก outlet ให้ด้านล่างสองตำแหน่งนะครับสองตำแหน่งนะซ้ายขวานะผมชาร์จแบตได้ต่อกล้องได้นะฮะแล้วก็ช่องวางของในส่วนของคันเกียร์นะฮะถุงเกียร์เป็นหนัง พี วี ซี นะผมหนังเทียมนะหัวเกียร์เป็นยางนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed ก็ดูแลไม่ยากนะฮะดูแลง่ายๆเนาะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเหมือนเดิมสองโหมดก็คือ Eco Mode นะฮะแล้วก็ Power Mode นะครับผมแล้วแต่เลือกใช้งานนะเน้นประหยัดก็ Eco นะครับมีหลุมวางแก้วน้ำให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะหนึ่งตำแหน่งนะฮะที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งนะครับแต่ว่าทำลวดลายกัดลายขึ้นมาให้มันเหมือนหุ้มหนังนะเป็นพลาสติกนะแต่กัดลายให้เหมือนหุ้มหนังนะครับผมกล่องด้านในไม่มีปลั๊กอะไรให้นะเป็นแค่กล่องเก็บของธรรมดานะครับไม่มีปลั๊กอะไรให้เลยนะแล้วก็เก๊ะด้านหน้าเป็นแบบสองชั้นคือชั้นด้านบนนี่ชั้นด้านบนตรงนี้แล้วก็ชั้นด้านล่างนะฮะ เอาไว้ใส่ของนะครับผมด้านบนไม่ใช่ cool box เหมือนรุ่นท็อปนะฮะไม่มีแอร์เป่าเข้ามาในกล่องนะเป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับผมไม่มีช่องแอร์ด้านข้างตรงนี้นะฮะเสียใจด้วยนะครับผมสำหรับรุ่น J Plus จะไม่มีนะนี่คือ การใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันด้านหน้านะครับผมในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าที่ทำลวดลายได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะการนั่งโดยสารการนั่งขับขี่ก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ด้อยด้วยตัวฟองน้ำเนี่ยนุ่มกำลังดีนะฮะแต่ตัวเบาะไม่ค่อยโอบกระชับกับร่างกายเราเท่าไหร่นะเวลาเข้าโค้งอาจจะมีไหลออกจากเบาะบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยโอบกระชับอะไรเราเลยนะแต่ถ้าถามว่า มันแย่มากไหมก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับผมนั่งโดยสารนั่งขับได้สบายๆหายห่วงนะเป็นเบาะแบบปรับมือนะคนขับปรับหกทิศทางนะครับผมส่วนคนนั่งข้างปรับได้แค่สี่นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะฮะตรงนี้ดีมากนะครับผมกระบะรุ่นอื่นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นปรับได้แค่สองบางรุ่นปรับไม่ได้เลยนะอันนี้ปรับได้สี่ทิศทางนะฮะเนี่ยดึงเข้าดึงออกได้สูงต่ำได้เอออันนี้ดีว่ะอันนี้ดีนะฮะเออโตโยต้าเขา ออกแบบมาดีนะพวงมาลัยนะผมในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟแบบธรรมดาต้องเปิดปิดเอาเองส่วน ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบธรรมดาไม่มีแบบหน่วงเวลานะไม่มีนะฮะเป็นก้านปัดน้ำฝนธรรมดาเลยนะครับผมและสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะผมนั่นก็คือด้านหลังจะมีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะฮะในรุ่น J Plus มีกระจกไล่ฝ้านะครับผมอย่าง Navara เอ็น พี สามร้อย ตัวเริ่มต้นไม่มีกระจกไล่ฝ้านะเว้ยตัว S ไม่มีนะฮะ Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus มีไล่ฝ้าด้านหลังให้นะครับผมอ่าตรงนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ใส่มาคือเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันตัวต่ำเหมือนกัน Revo เหมือนจะได้เปรียบเล็กๆนะฮะในส่วนของการตกแต่งภายในนะแต่ถ้าเป็นออปชันโดยรวมเนี่ย Revo ไม่ได้ไม่ได้เด่นอะไรไปกว่าเจ้าอื่นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะส่วนของด้านบนล่ะด้านบนก็จะมี ช่องใส่แว่นตาที่บังแดดมีกระจกส่องแต่งหน้าให้ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีนะครับมีแค่ด้านเดียวนะไม่มีไฟส่องแต่งหน้านะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟในเก๋งนะฮะแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมตรงกลางก็มีไฟในเก๋งเหมือนกันนะครับการดูแลรักษาก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะราคาถูกๆนะไม่แพงมากนะครับประมาณนี้นะสำหรับภายใน Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมห้องเครื่องของ Toyota Revo เนี่ยใช้เครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี นะแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบม้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบม้านะก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังค่อนข้างดีเลยแต่ว่ามาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะฮะตรงนี้แอบเสียดายนะน่าจะใส่หกสปีดมาให้นะครับผมในรุ่นตัวต่ำนะคือหกสปีดจะไปอยู่ในรุ่นตัวสูงไงนะเป็นรุ่นตัวท็อปๆหน่อยนะครับผมแต่รุ่นเริ่มต้นยังได้ห้าสปีดอยู่ซึ่งก็น้อยเนื้อต่ำใจไปนิดนะฮะอ่ะนี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมการดูแลรักษาเราก็คงรู้ๆกันอยู่แล้วจะขับไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ดูแลได้ง่ายนะฮะอู่ทั่วไปก็สามารถซ่อมแซมได้ในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมมากนะครับผมฝากระโปรงคานหน้าแก้มด้านข้างสองข้างสภาพเดิมไม่มีชนหนักหรือว่ากระแทกเข้าไปหนักๆจนโครงสร้างเบี้ยวนะฮะมีซ่อมบำรุงอะไรอย่างนี้นะโครงสร้างเดิมนะครับผมสีภายในห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีรองพื้นจะไม่มีการพ่นสีเงานะอันนี้คือห้องเครื่องนะครับผมของ Toyota Revo โดยรวมนะด้านข้างนะครับโครงสร้างก็เดิมๆเหมือนกันนะในส่วนของประตูนะครับในส่วนของประตูเนี่ยซีลขอบประตูก็สภาพสวยๆนะผมกระดูกงูด้านในอ่ากระดูกงูนี่เอาไว้ดูร่องรอยการพลิกคว่ำพลิกตะแคงชนหนักนะครับนี่นะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเรียงตัวกันสวยแผ่นเหล็กคุณจะเห็นได้เลยว่ามันมีสามแผ่นประกบติดกันอยู่นะฮะอันนี้คือสภาพเดิมนะหลังคาเดิมๆนะครับบางๆเลยเนี่ย เสียงปอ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 งเลยนะฮะเสียงใสๆนะครับไม่มีชนหนักด้านข้างแน่นอนนะในส่วนของด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับฝากระโปรงท้าย นี่เลยนะฮะฝากระโปรงท้ายเดิมๆไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเอาไปทำสีนะครับผมร่องรางน้ำสองข้างสภาพสวยนะเม็ดอาร์คหัวน็อตรอยแต้มที่เป็นตัวอักษรนะฮะสภาพเดิมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยสมบูรณ์มากนะฮะต้องมาลองขับเอาเองนะครับผมว่าชอบไม่ชอบนะฮะส่วนตัวผมว่ามันมันดีในแบบของโตโยต้าอยู่แล้วนะฮะอ่าอันนี้คือโดยรวมนะฮะสำหรับเครื่องยนต์และโครงสร้างเดี๋ยวไปสรุปกันครับ เราจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยน่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับผมถ้าคุณเป็นบุคคลที่เน้นออปชันเน้นความทันสมัยนะฮะคันนี้ไม่ตอบโจทย์คุณนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรหัสรุ่นเริ่มต้นออปชันต่างๆความทันสมัยต่างๆไม่มีในคันนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณมองหารถกระบะใช้งานคุ้มๆผมไม่เน้นฟังก์ชันมากผมเน้นการดูแลรักษาที่ถูกประหยัดเครื่องทนช่วงล่างดีนะฮะคันนี้จะเหมาะสมมากนะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะฮะโตโยต้าอะไหล่มีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าคุณจะใช้ในจังหวัดไหนนะครับมีอู่ซ่อมบำรุงให้คุณแน่นอนไม่ต้องกังวลได้ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้ซ่อมง่ายมากนะครับและที่สำคัญคือทนทานถึกทนทนไม้ทนมือทนตีนมากนะครับผมนะหลายๆท่านก็คงรู้กันอยู่แล้วนะฮะคันนี้นะผมราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ J พัทรุ่น สี่ ประตูตัวต่ำนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมหรือจะแวะมาทดลองขับมาดูคันจริงก่อนก็ได้นะที่โชว์รูมห้างสินวัฒนถนนราชพฤกษ์ใกล้ บี ที เอส บางหว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่นะฮะและครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนคอยติดตามกันไว้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ